คุณผู้ชมค่ะแม่หยัวศิลปะขนานแท้ของแม่อยู่หัวแห่งยุค 2024 สิ่งนี้คือสิ่งที่คนไทยทุกคนควรภาคภูมิใจ อย่างไรก็ตามค่ะดิฉันรู้ค่ะใครฟังอยู่ณตอนนี้อย่าเพิ่งกด dislike คลิปนี้ถึงแม้ว่าณตอนนี้ค่ะจะยังมีเหตุการณ์ดราม่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นของภาพยนตร์นะคะหรือว่าละครเรื่องแม่หยัวแต่อยากจะให้ทุกคนแยกแยะกันค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นละไว้ในฐานที่เข้าใจ ไปโพสต์หรือว่าไปพูดถึงในคอนเทนต์ที่พูดถึงเรื่องนั้นแต่ณวันนี้ค่ะดิฉันเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ ก็ต้องบอกว่าภาคภูมิใจกับความเป็นแม่หยัวมากแล้วก็ได้มีโอกาสค่ะไปเจอหนึ่งโพสต์นะคะของดร.ไก่ค่ะอาจารย์ไก่สุรัตน์จงดาได้พูดไว้เกี่ยวกับเรื่องแม่หยัวและสิ่งนี้ถือว่าเป็นศิลปะขนาดแท้ที่ เรียกได้ว่ามันคือความเป็นไทยโดยแท้จริงเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะเมื่อประมาณ5วันที่แล้วเนาะ ทางดร.สุรัตน์จงดาค่ะหรือว่าอาจารย์ไก่ได้โพสต์ไว้ค่ะ ว่าขอเรียนชี้แจงค่ะสื่อมวลชนว่าชุดแม่หยัวเนี่ยที่ออกแบบขอมโบราณนั้นได้รับโจทย์ค่ะจากที่ว่าว นะคะน่าจะเป็นจากที่พูดนะคะว่าอยากให้แม่หยัวเนี่ยแต่งชุดแบบอัปสร นะครับแบบอัปสรแบบขอมได้ไหมนะคะก็บอกว่าถ้าตามหลักฐานนั้นก็น่าจะได้เพราะว่าการตีโจทย์ค่ะของนักประวัติศาสตร์ก็ตีความท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยน่าจะมาจากราชวงศ์ละโว้อู่ทองที่มีเชื้อสายขอมละโว้แต่เดิมฉากนี้ค่ะก็เป็นการออกแบบตีความเฉพาะของเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะข้าพเจ้าค่ะหรือว่าอาจารย์ดร.สุรัตน์จงดานะคะศิลปินแห่งชาติเนี่ยได้ เขียนแบบชุดแม่หยัวค่ะ2แบบคือแบบละโว้1ชุดค่ะแบบอยุธยาต้นสุพรรณภูมิ1ชุดเดี๋ยวทางอาจารย์เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำชุดแบบสุพรรณภูมิอย่างไร ดังภาพที่ทุกคนได้เห็นเลยนะคะในกระดาษว่าจะสร้างวอศรีวิกาค่ะให้ด้วยแต่ไม่มีตังเขียนไว้ด้วยเฉยๆนะคะขั้นตอนการทำงานค่ะก็คือเอาแบบเทิดหรือมงกุฎทรงเตี้ยค่ะจากเครื่องทองพิพิธภัณฑ์พิมายย้ำว่าพิพิธภัณฑ์พิมายที่มากรอบหน้าทับจรข้างๆถ้าของที่อื่นเนี่ยเขาเป็นวงรอบหัวไปเลยแล้วทำดอกแล้วก็ชอบประกอบใส่ ใช้ได้ทั้งที่ไม่เสียบช่อก็ได้เป็นทรงเทิดเตี้ยทำผมมวยก็ได้ และโดยขอความอนุเคราะห์ค่ะครูบิ๊กลองทำ pattern ใส่หัวหุ่นทดลองให้หน่อยเพราะตัวเองนะคะไปต่างประเทศแล้วจึงได้เอา pattern เนี่ยไปให้ช่างดุนโลหะเขียนลายตาม pattern กระดาษค่ะที่เขียนไว้แล้วดุนโลหะประกอบพลอยชุบทองลงยาสีแดงดอกไม้เสียบผมนั้นที่แรกจะทำดอกไม้สดใสแต่ว่าจะถ่ายเสร็จ ดอกไม้ก็น่าจะเหี่ยว แล้วก็ต้องทำใหม่ทุกครั้งเรียกได้ว่าอาจจะไม่รอดได้ ทางพี่อาร์ตนะคะ ก็เลยสั่งดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะ เลียนแบบดอกพุดนะคะ เป็นช่อมาใส่ค่ะ มาใช้ค่ะ ส่วนลูกปัดสังวาสเนี่ย ส่วนลูกปักสังวานเนาะไม่ใช่สังวาสส่วนลูกปักสังวานค่ะ แล้วก็สายเข็มขัดนะคะ ขอยืมครูบิ๊กก่อน เพราะจะถ่าย fitting แล้ว ผ้านุ่งพี่เว้านะคะ ผู้ควบคุมงาน production เนี่ย อยากได้เนี่ยเป็นสีน้ำเงิน เลยต้องให้ครูบิ๊กค่ะที่ปรึกษาลองหาผ้าอินเดียไหมซาติน ทอยกสีน้ำเงินในเนตรให้หน่อยนะคะ เพราะเราก็ไม่เก่งอังกฤษท่องเน็ตไม่เป็น เป็นแต่บินไปซื้อเลย น่ารักเลย จึงได้ผ้ายกขาน้ำเงิน1ผืน แต่อยากได้อีกผืนทำลากยาวๆให้ดูกรุยกายสยายปีก หาเท่าไหร่ก็ไม่มี ได้ยกใหม่สวยๆ สีน้ำเงินเดียวกันมา อีกผืนเลยโชคดีไป นะคะ ภาพจึงออกมาเป็นแบบนี้ ไม่ได้ให้ใครออกแบบให้สเก็ตเอง มีที่ปรึกษาคือครูบิ๊กพิรมน และก็พี่อาร์ตพวัตนะคะ เป็นคนที่ออกแบบจับผ้าแต่งตัว วิธีการนุ่งผ้าเราจับ เป็นผ้าสดๆเลยแบบในภาพจำหลักที่หรือว่าประติมากรรม ทุกครั้งไม่ได้ตัดแบบแข็งกระโทโร จึงเรียนมาเพื่อทำความเข้าใจค่ะปลอน้องใหม่ใส่เจ็บหัว ก็ต้องทน คุณผู้ชมค่ะและนี่ค่ะคือสิ่งที่ เกิดขึ้นนะคะกับศิลปวัฒนธรรมโดยผู้ที่มีความรู้ระดับประเทศค่ะ ได้ทำสิ่งนี้เกิดขึ้นมาณวันนี้ค่ะดิฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังแบนแม่หยัวกันไปแล้วหรือยังหรืออะไรก็ตามนะคะ อันนั้นคือ แยกกันไว้อีกส่วนหนึ่ง แต่ณวันนี้ถ้าวันนี้คุณมีสายเลือดและเกิดบนพื้นแผ่นดินไทย ดิฉันอยากจะบอกว่ากว่าจะได้มาคนทำงานไม่ง่ายเลยค่ะ ไม่ง่ายจริงๆ ทุกคนได้เห็นภาพทุกๆอย่างกว่าจะได้มายังเครื่องประดับหนึ่งชิ้น กว่าจะได้ผ้ากว่าจะได้เครื่องหัว กว่าจะได้เทิด กว่าจะได้ โอ้โห แล้วผ้าคือสวยมาก อาจารย์บิ๊กคือขออนุญาตพูดถึงอาจารย์บิ๊กนะอาจารย์บิ๊กคือครูในวงการเครื่องแต่งกายของประเทศไทยนั่นคือศิลปวัฒนธรรมนะคะคือบุคคลที่ทำชุด Regency ณวันนี้ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรค่ะ เรารู้ว่ามีคนไทยหลายๆคนที่แบบอาจจะแบนไปแล้ว แล้วก็ไม่ดูไปแล้วหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่อย่างหนึ่งแล้วนะคะ สิ่งที่เราบอกแล้วกันนั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ ทางครูไก่ได้เขียนไว้มันมากกว่าคำว่ามรดกทางวัฒนธรรม สิ่งนี้มันชี้วัดได้เลยว่าคนไทยมีความร่ำรวยด้านศิลปวัฒนธรรมสูงมาก แม่หยัวคืออีกหนึ่งอย่างที่คนทำงานหลายๆคนตั้งใจมากๆให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา อยากให้ทุกคนเปิดใจให้กว้างแล้วก็แยกแยะ เราไม่อยากให้คนไทยเสีย โอกาสดีๆในการดูสิ่งนี้ไป แยกกันไว้ ถ้าวันนี้เรามีวิจารณญาณที่มากพอ เราก็จะรู้ว่าเราควรที่จะแบนในเรื่องอะไร และวิจารณ์ในเรื่องอะไร แต่ถ้าวันนี้สิ่งที่เราพูดมาตลอดระยะเวลา 7 นาที มันสามารถทำให้คุณได้เห็นว่านี่คือความคุ้มค่าและนี่คือความตั้งใจของคนทำงานจริงๆที่ไม่ได้ทำงานแบบ เรื่อยๆเปื่อยๆมันน่าจะทำให้คุณได้เปิดใจกับการดูแม่หยัวอีกครั้งหนึ่ง มีมากมายหลายร้อยชีวิตค่ะที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามตั้งใจทำหนังเรื่องนี้ เช่นกันค่ะ บรรพบุรุษของคนไทยที่เสียเลือดเสียเนื้อไป ณ ทุกวันนี้กว่าจะมีสิ่งนี้มาให้เราดูมันไม่ง่าย อย่างไรก็ตามไม่รู้ว่าทุกคนวิจารณญาณจะเป็นอย่างไร แต่อย่างน้อยที่สุดดิฉันเชื่อว่าทุกคน น่าจะรักในความเป็นไทยมากขึ้นหลังจากดูคลิปนี้จบ ขอบคุณนะคะ ดร.สุรัตน์จงดา ครูไก่ ขอบคุณครูบิ๊กพิรมนที่แท็กดิฉันมาเพื่อที่จะให้มาเล่าข่าวนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเล่าข่าวแบบผิดๆถูกๆของแม่หยัวไป ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราเกิดบนพื้นแผ่นดินไทยนี้ด้วยกัน ขอบคุณอะไรก็ตามที่ประเทศไทยทิ้งสิ่งที่เรียกว่ารากเหง้าของความเป็นไทย มาไว้ให้พวกเราจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ สวัสดีครับ